ค่ะบอกว่าผ่าตัดคลอดและทำหมันพร้อมกันกี่เดือนถึงมีเพศสัมพันธ์ได้นะคะการมีเพศสัมพันธ์ในระยะหลังคลอดก็คือให้พ้นระยะหลังคลอดไปก่อนนั่นเองนะคะก็คืออย่างน้อย2เดือนขึ้นไปนะคะหรืออย่างน้อยที่สุดนะคะอย่างน้อยที่สุดนะคือ6สัปดาห์นะคะแต่อย่างแบบดีๆเลยก็คือ2เดือนเพราะว่าอย่างที่หมอบอกเมื่อกี้ค่ะว่ากรณีที่เป็นการผ่าตัดคลอดเนี่ยแผลทุกชั้นนะคะจะเริ่มแข็งแรงแบบที่เรียกว่าแข็งแรงดีๆอ่ะก็ประมาณ2เดือนเพราะฉะนั้นการมีเพศสัมพันธ์แน่นอนมันมีการกระเทือนไปที่ตัวมดลูกด้วยนะคะก็เลยอยากจะให้เว้นระยะที่2เดือนคือให้มดลูกเนี่ยแข็งแรงก่อนแล้วก็มีการเข้าอู่แบบสมบูรณ์แล้วนะคะแล้วก็ค่อยมีเพศสัมพันธ์เนาะแล้วที่แน่ๆเลยค่ะต้องเป็นช่วงที่ไม่มีน้ำคาวปลาแล้วด้วยส่วนใหญ่2เดือนไปแล้วน้ำคาวปลาก็น่าจะหมดแล้วเนาะแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของการตั้งครรภ์หรือระยะหลังคลอดก็ตามนะคะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่มีเพศสัมพันธ์ให้เราสังเกตอาการที่ตัวเราเป็นหลักนะคะว่ามีอาการเจ็บมีอาการปวดหรือมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นร่วมด้วยไหมนะคะเพราะว่าบางท่านนะคะผ่าน2เดือนไปแล้วแต่ยังมีอาการเจ็บที่แผล หรือมีอาการเจ็บที่มดลูกอยู่เนี่ยถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วเรารู้สึกเจ็บแปลว่าเรากำลังมีปัญหาอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างในไม่ปกติแนะนำให้ไปพบคุณหมอนะคะเพื่อพิจารณาในเรื่องของการตรวจภายในนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีการอักเสบอะไรแทรกซ้อนอยู่นะคะเราต้องรักษาให้หายก่อนนะอย่าฝืนที่จะมีเพศสัมพันธ์เพราะคิดว่าพ้น2เดือนและมีได้สบายใจไม่สบายใจนะคะถ้ายังมีอาการที่ไม่ปกติควรที่จะไปตรวจรักษาและให้หายดีแบบแข็งแรงนะคะเราก็ค่อยมีเพศสัมพันธ์แบบปกติได้ก็แล้วกันนะคะยังไงก็สังเกตอาการตัวเองก่อนค่ะ